คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู กูรูแนะนำพระเครื่องสุดขลัง เครื่องรางวัดดัง มีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ สวัสดีครับ พบเจอกันแบบนี้ก็จะต้องทราบว่าผมก็จะต้องมีวัตถุมงคล ซึ่งคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วเป็นของดีประจำคลิป วัตถุมงคลที่ว่าเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องรางของขลังซึ่ง มีพระพุทธคุณสูงหนุนนำชีวิตได้ อ้าวพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยวัดกันที่ไหน เออวัดกันที่พระพุทธคุณนะครับว่าแบบไหนดี ดีกว่ากัน ดีกว่ากันแบบไหนด้วย หมายความว่า ถ้าวัตถุมงคลพระเครื่องปราศจากพุทธคุณนี่ก็จะกลายเป็นงานศิลปะ เป็นพุทธศิลป์เป็นงานศิลปะไป มีพลังพุทธคุณนี่แหละที่ทำให้พระเครื่องมีประสบการณ์โหครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเก่งๆเยอะนะครับไล่มาตั้งแต่อดีตเลยจนถึงปัจจุบันพระสงฆ์ทรงศีลทรงธรรมมีญาณสมาบัติมีวิปัสสนามีกรรมฐานมีพระเวทพระเลขพระยันต์อักขระตำรับตำราต่างๆมีดวงจิตซึ่งบริสุทธิ์ใสเป็นแก้วผลึกบางองค์ก็ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมในระดับโลกียญาณเต็ม บางองค์ก็ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมในระดับโลกุตตรญาณถ้าโลกุตตรญาณนี่ก็จะต้องว่ากันว่าสี่อริยบุคคล เป็นพระอริยบุคคลซึ่งเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาจัดไว้ต้อนรับคือหนึ่งอันดับหนึ่งเลยพระอรหันต์อันดับสองก็พระอนาคามีอันดับสามพระสกิทาคามีอันดับที่สี่นี่คือพระอริยบุคคลระดับต้นคือพระโสดาบัน อ้าวแล้วพระซึ่งสำเร็จญาณโลกีล่ะสามารถปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วมีพลังพุทธคุณไหมอ้าวท่านดูพระเทวทัตสิครับสำเร็จญาณโลกีเหาะเหินเดินอากาศได้นี่ฤทธิ์ของญาณโลกีนี่ไม่เบานะครับถ้าหากว่าทำใจยกจิตยกใจให้เป็นกลางแล้วก็สามารถที่จะแสดงฤทธิ์แสดงเดชได้เช่นเดียวกันอ้าวพูดซะยาวเลยมาดูวัตถุมงคลซึ่งเป็นของขลังประจำฉบับนี้ดีกว่าครับ เครื่องรางของขลังที่ผมคัดสรรมาในคลิปนี้คือตะกรุดเป็นตะกรุดของครูบาออบันทิโตแห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะ ชื่อว่าตะกรุดหมอกมุงเมืองเออชื่อแปลกตะกรุดหมอกมุงเมืองเป็นอย่างไร ก่อนจะพูดถึงตะกรุดหมอกมุงเมืองเป็นอย่างไรท่านต้องหลับตาก่อนหลับตาหรือยังครับเมื่อหลับตาแล้วก็จะต้องนึกภาพท่านเคยไปเที่ยวภูกระดึงไหมล่ะเคยไปเที่ยวทางภาคเหนือไหมล่ะครับไปเที่ยวในที่สูงๆอากาศเย็นสบายมีความเย็นฉ่ำ โดยเฉพาะในตอนเช้านะโอ้ภูกระดึงก็ดีทั้งภาคเหนือผาตั้งหรือว่า ภูชี้ฟ้าดอยสุเทพอะไรก็แล้วแต่เถอะท่านมองลงไปข้างล่างอากาศเย็นๆหน้าหนาวเลย จะปรากฏเมฆหมอกมาคลุมทั้งหมดเมฆหมอกมาคลุมในบริเวณนั้นคลุม เบาสบายมีความเย็นมีความสบายนี่ลักษณะของเมฆหมอกหมอกจางๆหรือควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้แต่รู้ได้ครับถ้าควันนี่แสบตาแล้วก็เหม็นถ้าเมฆหมอกจะเบาบางสบายล่มเย็นเป็นสุข ทีนี้ตะกรุดหมอกมุงเมืองหรือว่าหมอกคลุมเมืองของหลวงปู่ครูบาออเนี่ย ภาคกลางเรียกว่าพยัญพยัญที่ว่านะพยัญหมอกมุงเมืองหมอกคลุมเมืองเนี่ย ภาคกลางเรียกว่าพยัญตะข่ายเพชรพระพุทธเจ้าอ่ายันตะข่ายเพชรพระพุทธเจ้านี่มีความสำคัญเหมือนกันเป็นยันเอกซึ่งในตำรับตำราพิชัยสงครามมีกล่าวถึงกล่าวถึงว่าเป็นพระยันทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยดุจ มีตะข่ายเพชรของพระพุทธเจ้าหมู่มารศัตรูอาวุธแล้วก็ภูตผีปีศาจมิอาจเข้ามากุ้มรุมทำร้ายได้นะว่ากันอย่างนั้น พระยันหมอกมุงเมืองหรือว่าตะข่ายเพชรพระพุทธเจ้าเนี่ยตำรายันเล่มครูของหลวงปู่ครูบาออบันทิโตแห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีพระยันหมอกมุงเมืองเป็นวิชาเอก เป็นยอดยันใหญ่เหนือยันใดๆทั้งปวงอ่าเป็นยอดยันใหญ่เหนือยันใดๆทั้งปวงเหตุเพราะ เป็นพระยันที่เชิญสิริมงคลทั้งหลายคุณของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณของพระปัจเจกพุทธเจ้าคุณของพระอรหันต์ทุกพระองค์ที่อยู่ในแดนนิพพาน คุณของครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุณของอักขระเลขยันต์ คุณของเทวดาฝ่ายเกื้อหนุนค้ำชูดวงชะตาทั้งหลายหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาลโอ้โห เชิญมาห้อมล้อมแผ่บารมีปกคลุมตัวเราปกคลุมคนในครอบครัว ปกคลุมเลยไปถึงบริวารในปกครองซะด้วย ปกคลุมเลยไปถึงทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องห้องหอบริษัทเลือกสวนไร่นาสาโทต่างๆทรัพย์สมบัติทั้งหลายโอ้โห ให้เจริญงอกงามให้ร่ำรวยพบโชคพบลาภอยู่เสมอเสมอ นี่ตะกรุดดอกนี้ครับแล้วไม่เพียงแค่นั้นยังค้ำชู ดวงชะตาให้รุ่งเรืองสูงเหนือคนเสริมส่งชีวิตบารมี ดุจเมฆหมอกที่ลงจัด คละคลุ้งปกคลุมบ้านเมืองปกคลุมผู้คนท้องถนนหนทางบ้านช่องห้องหอตึกรามบ้านช่องช้างม้าวัวควายไร่นาสาโททั้งหลาย ในทุกอนูของอากาศ จะเต็มไปด้วยไอน้ำของเมฆหมอกที่ นำพาความร่มเย็นเป็นสุขปกคลุมฉันใดตะกรุดหมอกมุงเมืองนี้ก็นำพาความร่มเย็นความสุขความร่ำรวยและสิริมงคลมาปกคลุม ชะตาชีวิตทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานการเงินของผู้บูชาให้ร่มเย็นเป็นสุขรุ่งเรืองฉันนั้นดุจกันนี้เป็นไงครับ นี่พระเลขพระยันหมอกมุงเมืองไม่ใช่ธรรมดานะอันพระยันหมอกมุงเมืองนี้ทางภาคกลางเนี่ยเรียกว่าพระยันตะข่ายเพชรพระพุทธเจ้า มีเนื้อหาใจความเหมือนกันก็คือการอัญเชิญบารมีของพระพุทธเจ้าบารมีของเทพพรหมยมยักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถักทอเป็นตาข่ายเพชร หุ้มห่อคุ้มครองพิทักษ์รักษาคุ้มชะตาเสริมชีวิต เสริมดวงค้ำชูหน้าที่การงาน เกื้อหนุนทรัพย์สินเงินทองบ้านเรือนไร่นาของผู้บูชาให้รุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้เกิดสิริสมบัติทุกเช้าทุกค่ำนี่ใครดวงแย่ดวงตกดวงแตกทำมาหากินไม่ขึ้นตาข่ายเพชรก็จะแผ่คลุม ไปพันไปรัดไปเกี่ยวไปพยุงไปดึง ให้กลับฟื้นคืนดีได้ดังเดิม ดวงไม่ดีดวงแย่ดวงแตกก็กลับฟื้นคืนดีได้เหมือนเดิม ไม่มีช่องว่างให้มารเข้าแทรกโอ้อันนี้ดี ไม่มีช่องว่างให้มารเข้าแทรกไม่มีช่องว่างให้อัปมงคลใดๆ ให้อุปสรรคขวากหนามปัญหาใดๆแทรกเข้ามาเกาะกลุ่มดวงชะตาเราได้อีกเลยโอ้ ดีไหมล่ะครับดีสิผมอ่านเองนี่ยังบอกโหสุดยอดเลยนะ นี่เป็นของวิเศษ ควรค่าแก่การบูชาผู้ใดรู้แล้วเห็นแล้วให้น้อมนำมาสักการะแก่ตนเถิดประเสริฐนักแหล่นี่ดีไหมดีดียอดเยี่ยมเลยเพราะว่า เป็นตำรับตำราในวิชาสำคัญของหลวงปู่ครูบาออเป็นตำรับตำราหอคำหลวงไทยใหญ่เลยทีเดียวแล้วปัจจุบันเนี่ยหลวงปู่ครูบาออบันทิโตท่าน ล่วงลับดับสังขารไปแล้วใครล่ะครับจะมาสร้างตะกรุดหมอกมุงเมืองเพื่อคุ้มครองพิทักษ์รักษาดวงชะตาแล้วชีวิตของเราได้อีก ของที่มีก็ลังแต่จะหมดไปหมดไปหมดไปใครมีบุญได้รู้ได้เห็นเห็นคุณค่าก็นำไปบูชาชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองก็บอกต่อกันไปบอกต่อกันไปกลายเป็นว่าของดีที่หลวงปู่ครูบาออท่านสร้างท่านทำตะกรุดหมอกมุงเมืองนี่ท่านทำอยู่สองรุ่นนะครับในชีวิตของท่านเนี่ยรุ่นหนึ่งหายากแล้ว ราคาก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาที่ออกจากวัดหลักร้อยนิดๆเนี่ยโหก็ขึ้นไปสูงเป็นหลักพันแล้วนะรุ่นสองก็ยังพอมีแต่ถ้าว่าก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆถามว่าทำไมลดน้อยลงไปใครเห็นใครรู้ใครบูชาก็ประสบกับประสบการณ์ที่ดีนะอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านที่นำไปบูชามีบุญอุดหนุนมีบุญสัมพันธ์ต้องกันกับหลวงปู่ครูบาออต้องกันกับสายวิชาหมอกมุงเมืองของท่านก็นำพานับถือก็เช่าไปบูชาเรียกว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนี่ หาเจ้าของเองใครมีบุญชั้นไปอยู่ด้วยแล้วก็จะช่วยอุดหนุนค้ำชูให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ใครยังไม่มีบุญชั้นก็ยังไม่ไปอยู่ก็ต้องเรียกว่าเครื่องรางของขลังที่ครูบาอาจารย์ท่านบรรจงสร้างบรรจงเสกด้วยเคล็ดลับพระเวทพยัญชนะชั้นสูงเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีเจ้าของทุกคน นะมีเจ้าของทุกชิ้นว่ากันอย่างนั้นแล้วเครื่องรางจะไปหาเจ้าของเสาะหาเจ้าของเอง แล้วคนที่เขามีบุญก็จะเสาะหาเครื่องรางของขลังเองนี่เป็นเรื่องในปกติมากเลยผมอยู่ในวงการนี้เห็นมานักต่อนักแล้วบางคนอ่ะผมเล่า เล่าเพิ่มอีกนิดหนึ่งบางคนได้ของดีมาคุณของดีชนิดที่เรียกได้ว่าใครก็อยากได้ได้มารักษาไม่ได้ปล่อยต่อเนี่ยแล้วก็ปล่อยต่อจนไปถึงเจ้าของที่แท้จริงเจ้าของที่แท้จริงดูอย่างไรอ้าวก็อยู่ยาวนานรักษาได้สืบทอดไป ยันรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเจริญ ตระกูลเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นตั้งแต่มีสิ่งของมีวัตถุมงคลชิ้นนี้ชิ้นนั้นอยู่นั่นแหละครับเจ้าของที่แท้จริงมีทุกคนผมก็มีคุณก็มีคุณที่สนใจวัตถุมงคลเนี่ยต้องมี คุณเป็นเจ้าของที่แท้จริงในวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยหนึ่งชิ้นผมบอกให้เลยต้องมีทุกคนแล้วสังเกตเถอะได้พระองค์นั้นมาได้ตะกรุดดอกนี้ดอกนี้มาได้พระเครื่ององค์นั้นมาโอ้โหดีชีวิตดีดีอย่างน้อยก็ใจสบายร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละครับของดีจริงแล้วก็สืบทอดไปเถอะอย่าปล่อยอย่าให้เช่าจนแบบว่าหมดเลยไม่เอา ของเนี่ยในสมัยเราเนี่ยว่าหายากแล้วนะครับของเก๊เยอะของทำเลียนแบบเยอะแยะมากมายแต่ในชั้นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยคุณหายากยิ่งกว่าเราเป็นร้อยเท่าเลยผมจะบอกให้อ้าวก็เลยสรุปว่าตะกรุดหมอกมุงเมืองของหลวงปู่ครูบาออดีไหมดีโอ้พระยันตาข่ายเพชรพระเจ้านะคุณ ถักทอพระเลขพระยันเป็นพุทธคุณล้อมตัวเราหมดน่ะสิ่งไม่ดีอาวะมงคลอุปสรรคขวากหนามเข้าไปไม่ได้แพ้ภัยของพระ แพ้ภัยของครูบาอาจารย์เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายโอ้โหไม่ดีได้ยังไงครับด้วยเหตุนี้แหละครับตะกรุดหมอกมุงเมืองผมจึงคัดเลือกว่าเป็นยอดวัตถุมงคลประจำคลิปนี้ครับ อ้าวถ้าท่านชมแล้วอยากจะได้วัตถุมงคลตะกรุดหมอกมุงเมืองของหลวงปู่ครูบาอออยากจะได้ทำอย่างไรผมเนี่ยมีแต่ว่ามีเป็นรุ่นสองนะครับรุ่นแรกหายากแล้วราคาก็จะแพงสักหน่อยรุ่นสองอีกหน่อยก็จะหมดแล้วหาเก็บไว้เถอะครับถ้าท่านมีบุญพอแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาอยากได้ก็กรุณาชมคลิปต่อไปในตอนท้ายของคลิปจะปรากฏ คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้ติดต่อพูดคุยกันได้อย่างสะดวกสบายก่อนจะจบครับผมขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
สตูบีทาวินาศสันติ
สตูบีทาวินาศสันติ
สวัสดีครับ